ฮ่าฮ่า Hi Sandy, how are you today?
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Where is here? Here is we are in J J Mall and we are learning about C P R.
นะครับและในโอกาสนี้นะครับต้องขอเรียนเชิญนะครับ
โอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ เราอยู่กันที่
พลเอกนายแพทย์ประสาทเหล่าถาวรนะครับประธานโครงการอบรมช่วย
เจ เจ Mall ฮะกับโครงการฝึกอบรมซีพีอาร์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินี
ผู้ ขออภัยนะครับ โครงการฝึกอบรมช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานครับได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์และเป้าหมายในการฝึกอบรมในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
พันปีหลวงฮะ เนื่องในโอกาสโอกาสสิริมงคล โอกาสสหมงคลเฉลิมพระชน พรรษา เก้าสิบ พรรษาฮะคุณผู้ชม อ่า
เรียนท่านชัชชาติสิทธิพันธุ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ วันนี้คงไปรัชพาณิชย์นะครับท่านพลอากาศตรีชื่อปรีชาผู้ว่าผู้ใหญ่
How about last week?
ก็
What do you do in last week?
วิทยาก รปฏิบัติเครือข่าย
Hmm?
Last week, what do you do?
Me?
Yes,
วรเจ้าหน้าที่นะครับ
last week. ไปทำอะไรมา
โครงการฝึก
I just drink coffee, that's it.
อบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานสำหรับ
<laughs>
ประชาชน
Drink coffee นะฮะคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่าร้านแตกกันเลยทีเดียวเชียว
การ เพื่อ นะครับที่มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับภาคีเครือข่าย
อ่ะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในงานนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมีการฝึกซ้อม
เปิดการฝึกอบรมเรียน นะแก่ประชาชนทั่วไป ให้มีความรู้เรื่องการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนะครับ
ซี พีอาร์กัน คุณผู้ชมก็เรียนเชิญฮะ
ช่วยคนที่หัวใจหยุดเต้นและช่วยหัวใจอย่างกระทันหัน
เรียนรู้ไปพร้อมกัน นะฮะ แล้วเดี๋ยว
เพราะ
อาจารย์ชัชชาติก็จะเป็นหุ่นให้น้องแสนดีเขาซ้อมด้วยนะฮะ
ภาวะนี้เป็นภาวะ เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาการช่วยชีวิตเบื้องต้นจึงจำเป็นที่สำคัญที่สุดและต้องเป็นคนที่ใกล้ชิดที่พบ
แน
ช่วยได้ที่สามารถรักษา
่
ได้
<laughs> รอรอน้องแสนดีฮะคุณผู้ชม
ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ก็เดี๋ยวรอเรื่องของ
จึงดำริให้มีโครงการจัดการฝึกอบรมช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานสำหรับประชาชนเพื่อเฉลิม
พิธีการอีกสักนิดนึงฮะคุณผู้ชม
และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนี พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประกอบกับปีนี้ครบวาระ สี่สิบ ปีของการสถาปนามูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรม
และนี่เราก็จะเห็นพี่ๆรักษาของเราฮะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการมาฝึกเรียนรู้
กรรมการมูลนิธิจึงดำริในการอบรม
พี่รักษามีอยู่ทั่วกรุงเทพ
อาร์ นะครับโดยใช้ชื่อว่า
C P R.
โครงการอบรม
Yes
ซี พี อาร์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ก็
พระบรมราช
Yes, I did.
อ่า
ชนนีพันปีหลวง
Just I thought it was like this.
อบรมใน สี่จังหวัดอันได้แก่กรุงเทพมหานครเชียงใหม่นครราชสีมาและภูเก็ต
เดี๋ยวรอดูฮะคุณผู้ชมฮะ โอ้โอ้
อันหนึ่ง การฝึกอบรมครั้งนี้เนี่ย
like something like that.
มีหลายหน่วยงานซึ่งดำเนินการมาครั้งนี้จะเป็นครั้งโอกาสอันดีเป็นครั้งแรกที่เราประสานความร่วมมือของหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสอนซี
ก็ สปิงลิ้นไม่ค่อยเก่งฮะคุณผู้ชมก็จะพยายามพูดคุยกับน้องแสนดีนะครับ
พี อาร์
ต้องขออภัย
ทั้งภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรอิสระ เราเป็นภาคีเครือข่ายจัดการอบรม
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเมื่อยหรือว่าเป็นอะไรฮะคุณผู้ชม
นะครับ การอบรมทั้งหมดในครั้งนี้สี่จังหวัดจะมีคนอบรมมากกว่า สามพัน รายมีวิทยากรมากกว่า หกร้อย รายซึ่งเข้าร่วมการฝึกอบรมนี้ จากแนวคิดสู่การปฏิบัติการ การอบรมครั้งนี้จะไม่สำเร็จหากปราศจากความมุ่งมั่น ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของภาคีเครือข่ายที่ทำงานในด้านการสอนการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานให้กับประชาชน โดยความมุ่งหวังอย่างเดียวกันคือให้ประชาชนชาวไทยได้นำความรู้นี้ไปช่วยชีวิต คนที่รู้จักคนในครอบครัวและผู้ประสบประเทศไทย ในนามของมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรอิสระ หากไม่ได้รับความร่วมมือของภาคีเครือข่ายเหล่านี้ งานวันนี้คงไม่ประสบความสำเร็จไปได้ สุดท้ายนี้ผมขออนุญาตเอ่ยนามหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่สำคัญได้ส่งทั้งวิทยากรและอุปกรณ์มาช่วยอบรม ได้แก่หน่วยงานสำคัญของกรุงเทพมหานคร ศูนย์ในการใหญ่จิตอาสา หน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานคร ศูนย์ฝึกอบรมการปฐมพยาบาลสภากาชาดไทย สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทย คณะกรรมการการช่วยชีวิต เครือเจริญโภคภัณฑ์ ศูนย์กู้ชีพนเรนทรโรงพยาบาลราชวิถี มูลนิธิสอนการช่วยชีวิต คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โรงพยาบาลพระปกเกล้า โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลรามาธิบดี การไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย บริษัทไทยเบเวอเรจ มหาชน บริษัทเมดิคอม บริษัท เกียรรักษา บริษัทโซเมดิคอล ห้างหุ้นส่วนจำกัดมิสไนติงเกล ชมรมกู้เทศทางน้ำนะครับ ผมจะขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีรายนามที่ผมตกหล่นไปนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านชัชชาติสิทธิพันธุ์นะครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานโครงการฝึกอบรม ซี พี อาร์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ วันนี้เมื่อเวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วจึงให้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ประธานในพิธีทำพิธีเปิดงานเรียนเชิญครับ
อ้าวเปิดนะฮะคุณผู้ชม
ครับกราบเรียนท่านพลเอกนายแพทย์ประสาทเหล่าถาวร ท่านพลอากาศเอกสุบินชิวปรีชาท่านนิคมไวรัสพานิชคณะวิทยากรผู้เข้ารับการฝึกอบรมสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมก็รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการอบรม ซี พี อาร์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาในวันนี้นะครับ การจัดโครงการอบรม ซี พี อาร์ ในวันนี้ นอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาแล้ว ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกท่าน ได้เสริมสร้างทักษะความรู้สามารถปฏิบัติการช่วยชีวิตในขั้นพื้นฐานได้อย่างทันท่วงทีและปลอดภัย ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมทำให้เกิดความรู้และทักษะในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานหรือ ซี พี อาร์ และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติหรือ เอ อี ดี ได้อย่างถูกต้อง อาจจะช่วยเสริมสร้างจิตอาสาและเห็นถึงคุณค่าการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ตลอดเป็นการยกระดับมาตรฐานการกู้ชีพให้ทัดเทียมมาตรฐานสากล ผมขอแสดงความยินดีกับมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปี และขอขอบคุณหน่วยงานภาคีเครือข่าย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดโครงการอบรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะนำความรู้ที่ได้รับไปทบทวนและฝึกฝนอย่างชำนาญเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ในโอกาสนี้เป็นเวลาอันเป็นสิริมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดโครงการอบรม ซี พี อาร์ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา พร้อมขออวยพรให้การดำเนินการโครงการในวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ
ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะท่านชัชชาติสิทธิพันธุ์ค่ะ
เอาละคุณผู้ชมและเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะฝึกซ้อม ซี พีอาร์
และในลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตนะคะ
กัน นะฮะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าซ้อมไว้
เรียนเชิญนะคะทางผู้บริหารนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านแรกค่ะคุณนิคมไวย
ซ้อมไว้กันหมูน็อกฮะ
ไวยรัตน์พานิชนะคะที่ปรึกษาทรงคุณวุฒิผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ปรึกษามูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
ครับและท่านที่สองนะครับกรรมการบริหารมูลนิธินะครับ
ฮะ
หัวใจแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
You want to introduce?
กรรมการบริหารทั้งหมดเลยนะคะของมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยเรียนเชิญด้านบนนะคะและก็ร่วมด้วยนะคะทางพลอากาศเอกสุรินทร์ชีวปรีชาค่ะ
Yes.
ท่านต่อไปนะครับพลเอกนายแพทย์นะครับประสานนะครับปลอดถาวรนะครับประธานโครงการนะครับฝึกอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนะครับมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
โอเคครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราจะ รอถ่ายรูปร่วมกันนะฮะคุณผู้ชม และเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบ
ท่านผู้อำนวยการเขตจตุจักรและผู้อำนวยการเขตหลักสี่ค่ะเรียนเชิญด้านบนเลยนะคะ
ซึ่งวันนี้ฮะมีการฝึกซ้อมซี พีอาร์ ชาวรักษาของเราที่อยู่ทั่วกรุงเทพก็ได้ร่วมมากันด้วยเรียกได้ว่าการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการช่วยชีวิตคนเบื้องต้นสามารถทำได้อย่างแน่นอนโดยพนักงานรักษาของเราฮะ
ขอเรียนเชิญครับ
เรียกได้ว่าวันนี้พนักงานรักษาชุดใหม่เอี่ยมเลยนะฮะ
ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะทำให้โครงการอบรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
ใช่ครับช่วงนี้นะครับสื่อมวลชนก็เรียกได้ว่าร่วมบันทึกภาพนะครับแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะฮะ
ค่ะ
โอ้วันนี้ก็มีคนเข้าร่วมเยอะฮะ
ทุกท่าน เยี่ยมเยี่ยมค่ะ
ทั้งเด็กผู้ใหญ่หลากหลายหน่วยงานฮะเรียกได้ว่าก็มีความรู้ติดตัวกันไปพร้อมกับ
ยกนิ้วโป้งขึ้นมาค่ะหนึ่งช็อตนะคะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแบบนี้ค่ะเยี่ยมค่ะ
นิ้วโป้ง
ประชาชนที่
เยี่ยมค่ะหนึ่งช็อตค่ะ
อ่า
รับชมในไลฟ์
เยี่ยมค่ะ
เท่มากครับ
สุดยอดมากค่ะ
อืม
ใครอยู่ที่บ้านก็
ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เตรียมหมอนไว้ฮะเตรียมหมอนไว้ฝึกซ้อมซี พี อาร์ นะเดี๋ยว
และขอให้ผู้ใหญ่
ขออนุญาตทุกท่าน
เรา
ทุกท่าน
ยังยังอยู่บนเวทีนะคะ
จะเริ่มเข้าฝึกอบรมกันแล้วนะฮะ
ยังอยู่ด้านบนเวทีนะคะเอาละค่ะแต่ว่าโอกาสนี้นะคะ รบกวนพี่ๆสื่อมวลชนสักเล็กน้อยค่ะเพราะว่าเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ช่วงเช้านะคะเรามี การจัดอบรมและซักซ้อมมาแล้วเรียนกันมาแล้วค่ะสำหรับการทำ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ซี พี อาร์
ว้าว
น่าสนใจมากๆนะคะซึ่งเราทุกคนก็น่าจะพร้อมกันอยู่แล้วทีนี้ค่ะขออนุญาตนะคะเราจะมีการทำการสาธิต ซี พี อาร์ กดหน้าอกถึงสองร้อยครั้งจากผู้เข้าอบรมให้ท่านผู้บริหารนะคะ ในการ ในการรับชมกันนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านอาจารย์สุบินค่ะ
ครับ ใช่ครับ ขอเรียนเชิญครับ
เมื่อเช้าทุกคนทราบแล้วนะครับว่า ภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหันนั้น ถ้าทำ ซี พี อาร์ ทันที ใช้ เอ อี ดี ทันที โอกาสรอดชีวิตสูงมาก ซึ่งไม่มีโอกาสที่จะ เรียกรถพยาบาลมาทัน ดังนั้นจึงต้องทำโดยคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น นั้นถ้าทุกคน สามารถทำ ซี พี อาร์ ได้ดีก็จะโอกาสรอดก็จะ รอดชีวิตก็จะมีสูงขึ้น และการทำ ซี พี อาร์ ถ้าทำแล้วไม่มีประสิทธิภาพ มีค่าเท่ากับไม่ได้ทำนะครับ ผลก็คือถึงฟื้นมา ก็เป็นเจ้าชายนิทราหรือติดเตียงนะครับ เมื่อเช้าทุกคนได้ประจักษ์ให้ผมเห็นแล้วนะว่าสามารถทำ ซี พี อาร์ ได้ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมต้องการให้ท่านทบทวน ไม่ทบทวนเนี่ยทำจริงเลย สมมติว่ามีคนหมดสติต่อหน้าต่อตาท่าน ผ่านการ ขอความช่วยเหลือแล้วนะครับ นะงั้นทุกคนเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว
ท่านอยู่นะครับ
ขออนุญาตนะคะให้ทุกท่านอยู่ในท่าพร้อมนะคะอยู่ในท่า
เขาดาวไหม
อ่า
พร้อมนะคะ
อยู่ในท่าพร้อมนะครับ
stand by stand
เดี๋ยวทำ
มือ
by
มือให้พร้อมเลยนะคะ
เดี๋ยวทำรุ่นเขาดาวแบบเดิมนะ
ได้เลยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะอาจารย์
พร้อมเลยใช่ไหม
เอาแล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะทุกท่านคะขออนุญาตดูมือท่าพร้อมหน่อยประสานมือท่าพร้อมยกขึ้นมา
อ่า ในนี้
โอเค
มือท่าพร้อมนะครับคุณผู้ชม
เชื่อว่าทุกท่านน่าจะพร้อมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราสองคนนะคะทั้งหยกแล้วก็ก๊อตเนี่ยจะให้นับเขาดาวตอนนี้เอามือลงมาค่ะเตรียมพร้อมอยู่ที่หุ่นของเราเลยนะคะอยู่ที่หุ่นของเราเลยนะคะเอาล่ะฟังเสียงนับเขาดาวนะคะ ห้า
สี่
สี่ สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง พร้อมกันนะ ตอบ ลงค่ะ
ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามมากนะ
สุดยอด
อ่ะคุณผู้ชมได้ยินจังหวะรีทึมไหม อ่ะวางให้ถูกจุดนะฮะ
อย่างที่บอกนะคะว่าการทำ ซี พี อาร์ นะคะจะต้องทำลึกลงไปในการกดสองนิ้วนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วก็ไม่เร็วไปไม่ช้าไปนะคะ ตอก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 นะคะ ตอกตอกตอก ตอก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 นะคะ
ก็คือตามเสียงเพลงจะนำเลย
ใช่ ตอนนี้ ส่วนใหญ่พร้อมกันนะคะ
เรียกได้ว่าโยกกันเป็นจังหวะฮะ เหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตกันเลยทีเดียวเชียว
สุดยอดเป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ
จินตนาการภาพว่ามีขอบเวทีอยู่ข้างหน้าฮะ ก็นี่ก็คือการฝึกอบรม ซี พี อาร์ นะครับคุณผู้ชม
แรงยังไม่ตกนะคะแรงยังไม่ตกนะคะต้องทำแบบสม่ำเสมอเลยนะคะเป็นภาพที่สวยงามมากๆค่ะ
ซึ่งก็มีการฝึกอบรมกันไปแล้วในช่วงเช้า เราเลยเห็นความเซียน ความเซียนเหมือนเรียนมาฮะใช่ครับเรียนมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วทำให้
เชื่อว่า ครูผู้ฝึกสอนด้านข้างลุ้นลุ้นลุ้นหมด
ลุ้นมากครับ
ทำให้พี่ๆรักษาทำให้ทุกคนในงาน
คุณครูก็ยืนปรบมือให้กำลังใจอยู่ข้างๆ
เรียนรู้ไปแล้วนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ วิทยากรมีการแบบตบมือทำจังหวะให้ลูกทีมด้วยนะคะ ด้านข้างวิทยากรปรบมือเป็นจังหวะนะคะให้ลูกทีมกันอยู่เลยนะคะ เก้า แปด เจ็ด
หก
หก ห้า
ห้า
สี่
สี่ สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าปรบมือ
ท่านปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้วสุดยอดมากๆเลย
โอ้โห
ก็เหนื่อยเหนื่อยนิดนึงฮะคุณผู้ชมแต่ช่วยชีวิตคนได้
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับคณะทีมผู้บริหารนะคะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ สำหรับทุกคนเลยที่ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะท่านผู้ว่าขาเราจะดูเขาอบรมอย่างเดียวไม่ได้แล้วค่ะท่านจะต้อง
นะ เอ่ อเอาเอางี้นะแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อเช้าผมยืนอยู่ข้างล่าง นะครับ เห็นภาพที่สวยงาม ตอนนี้ผมมายืนอยู่ข้างบน เห็นชัดกว่าเมื่อเช้า
ค่ะ
นะครับและสิ่งที่ ผมเห็นเป็นประจักษ์ต่อสายตาผมคือ ทุกคน ทำการกดหน้าอกได้ดีมากมีประสิทธิภาพมาก
สุดยอดมากๆ
นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โอ้โหถือว่าสุดยอดนะ
ได้ดีมาก
ด้วยความที่ท่านยืนอยู่ด้านบน
ผมไม่ทราบว่าเราเก่งหรือว่าครูเก่ง
ความสูง
แต่ผมว่าเราเก่งมากกว่านะใช้ได้นะครับ
เก่งด้วยกันค่ะ
อย่าลืมนะครับการกดหน้าอกบอกแล้วนะครับนะงั้น ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตั้งใจทำได้ดีและพร้อมเพรียงมากเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ เรามุ่งหวังว่าประชาชนคนไทย จะมีโอกาสรอดชีวิต ในสภาพสมบูรณ์มากขึ้นครับ
กราบขอบพระคุณค่ะท่านพลเอกนายแพทย์ประสาน
เอาละฮะในและในระหว่างการซี
ขออภัยนะคะท่านอาจารย์สุบินนะคะ
พีอาร์ไปอย่า
ครับ
ขออภัยนะคะท่านพลอากาศเอกสุบินชีวปรีชานะคะตอนนี้ค่ะเราทำพร้อมเพรียงไปแล้วนะคะเราอยากเห็นท่านผู้ว่าของเราเนี่ยได้ทำการสาธิตนะคะ
ลืมโทรหนึ่งหกหกเก้า นะฮะคุณผู้ชม หนึ่งหกหกเก้าเพื่อเรียก ความช่วยเหลือจาก มูลนิธิ ศูนย์ การช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างๆฮะ
ครับ
ในการกดปุ่มหรือว่าทำ CPR ให้เราทุกคนได้ชมค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ว่าชัชชาติด้วยนะคะเรียนเชิญท่านเลยค่ะ
อ่า
เอาละคุณผู้ชมและขั้นตอนต่อไปคืออชชจะเป็นคน
แต่ว่าท่านเองก็เคยมีการ
อชช จะเป็นคนทำฮะ
ทำนะคะ CPR มาก่อนด้วยเรียนเชิญเลยค่ะท่าน
เชิญเลยครับ
สวัสดีนะครับ
เอาละค่ะด้านนี้เลยค่ะท่าน
ขออนุญาตนะจ๊ะ
นั่งประกบกับเพจเพจดอนเมืองเลยค่ะนี่
ช่วยสอนหน่อยดิ
นะคะ
เชิญครับครับ
ค่ะเอาละ
นานแล้วอธิบายอีกทีได้ไหม
นะคะท่านครูวิทยากรก็จะไปมือจะต้องประสานกันนะคะจะมือซ้ายทับมือขวาหรือมือขวาทับมือซ้ายก็ได้ นะคะ
แขนตรงอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แขนตรงนะคะ ไว้ระหว่างตรงกลางหน้าอก ตรงบริเวณลิ้นปี่นะคะ
แล้วมือขวาใช่ไหม
อ่าทำไปพร้อมกัน
แล้วตรงนี้คือตรงนี้
ทำกับหมอนะคุณผู้ชมนะ
อันนี้นี่คือ
แถวๆบริเวณลิ้นปี่
นี่คือลิ้นปี่นี่คือร่องนะครับถ้าแบ่งครึ่ง
นะ อ่า ครับ
ก็ประมาณนี้แล้วก็กดขึ้นล่าง
อ๋อลิ้นปี่กับยอดอก
วางตรงร่องแบ่งครึ่งนะฮะคุณผู้ชม
แบ่งครึ่งกันนะคะ
แล้วใช้สัน
อ่าอ่าขึ้นไปขึ้น
อ่า
ขึ้นไปนิด
ประสานมืออ่า
โอเคดีมากครับ
โอเค
โน้มไปข้างหน้าโน้มไปข้างหน้า
พร้อมแล้วนะคะท่านจะสาธิตเป็นจำนวนสามสิบครั้งนะคะด้านข้างนะคะ
ใต้ทรวงอกนะคะ
ดอนเมืองก็เหมือนกันนะคะ
อ่าดีมากครับ
อืม
เอาละ
โอเคเอาเลยลองดูเลยครับ
หัวไหล่ตั้งฉากกับหน้าอกครับคุณผู้ชม
กดแล้วปล่อยนะ ดีมากเลยครับ
กดแล้วปล่อยนะคะ
เอาเร็วขึ้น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 
และสี่
ดีมากเลย
หกและเจ็ดเริ่มแล้วนะคะ
อ่าทำไปพร้อมกันผู้ชมทางบ้าน
เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
พร้อมกันค่ะ
เยี่ยมมากเลย
กดลึกนี่เลยเนี่ย
และเป็นจังหวะที่ถูกต้อง
เยี่ยมมากถูกต้องเลยนะครับตอนนี้
ท่าที่ฟังแรงด้วย
ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาที
โอเค
นะคะ
ร้อยยี่สิบครั้งครับคุณผู้ชม
เอาสามสิบก่อนได้ไหม
แล้วก็ด้วยสองนิ้วนะคะ
ทำอย่างน้อย
เออเด็กนี่ไม่เคยทำนะ
อ๋อบอกผู้ใหญ่แล้ว
เอาเด็กเด็กเด็กธรรมดาก่อน
นี่นะคะคุณผู้ชม
นะคะท่านผู้ว่า
ใช่
อาจารย์ชัชชาติก็สาธิตการช่วยชีวิต
บอกว่าขอขอขอเด็กธรรมดาก่อนอ่าเคส
ขั้นพื้น
อันนี้เด็ก
ผู้ใหญ่
ฐานโดยการ
ก็กี่ขวบ
ผ่านไปแล้ว
CPR นะ
แปดขวบ
นะคะขออนุญาต
เด็กคือเดิมเนี่ยคือหนึ่งถึงแปดขวบ
อ่า
ตอนนี้เขาเปลี่ยนจากแปดขวบเป็น puberty
อ่า
นั้น puberty ก็คือมี nipple
ทีนเอจอ่าอ่า
มี pubic hair
ครับครับ
นะครับเท่านั้นเองแต่ว่าในเด็กโตเนี่ยเราสามารถถ้ากดสองมือได้ก็สองมือ
ครับ
แต่ตอนนี้เราสมมุติว่าเด็กเล็กเช่นสองขวบ
อ่า
เราใช้กดมือเดียว
ครับ
ส่วนอีกมือก็ ส่วนอีกมือก็กดอย่างนี้
นี่
ครับอีกมือนึง
ประคอง
ไม่ไม่ประคองกดกดหน้าผาก
อ๋อกับตรงนี้เหรอ
ครับให้หน้าให้
ทำไมอ่ะ
เปิดทางเดินหายใจนั่นแหละครับถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้องครับ
อ่ะคุณผู้ชม
โอเคครับดีครับ
เออโอเคไม่เคยรู้ว่าเด็กทำงี้นะ
ครับเด็กทำอย่างนี้ครับคืองี้เด็กเนี่ย
ครับ
เด็กมีโอกาสที่จะสั่นหัวหรือขยับตัวมากกว่าผู้ใหญ่ไหมคะ
คือคืองี้หลักการก็คือ
เด็กน้อยละ
เด็กเนี่ยถ้าเด็กโตเนี่ยคือเนื่องจากเนี่ยมันรอยต่อแล้วมันมันยากถ้าเห็นว่ากดสองมือได้กดสองมือ
ค่ะ
แต่ถ้าเด็กเล็กกดมือเดียวได้ก็กดมือเดียวดีกว่า
ค่ะ
อีกมือก็กดหน้าผากเพื่อ ให้ทางเดินหายใจเปิด
อืมค่ะ
ใช่นะครับเพราะในท่าคนหมดสติเนี่ย มันลิ้นจะไม่อุดทางเดินหายใจ
อ๋
ในการทำให้หน้าแหงเนี่ยจะยกลิ้นขึ้นมา
อ ค่ะ
ทารก infant definition คือหนึ่งเดือนถึงหนึ่งปี
อืม
นะถ้าคนช่วยให้ใช้สองนิ้ว two finger
ค่ะ
กดลงไปตรงกลาง
ตอนนี้เป็น step ของเด็กทารกนะคะ
สองนิ้วไหนก็ได้ครับ คือคือนี้ครับ
แต่ศูนย์ขวบจนถึงหนึ่งปีนะคะ
อีกมืออ๋อ ครับ ตั้งตั้งฉากตั้งฉากครับตั้งฉาก คือคืออย่างนี้นะเดี๋ยวดูผมนิดนะสมมติว่านิ้วไม่เท่ากันเนี่ยก็ทำอย่างนี้
ต้องทำให้นิ้วเท่ากันด้วย
เห็นไหม ถ้านิ้วไม่เท่ากันทำอย่างนี้ อย่างนี้ เห็นไหม
ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางก็ได้ใช่ไหมคะ
เออโอเค ได้ครับครับ
โอเค
ถูกต้องครับ
นะคะแล้วก็ตรงจุดเดิมเลยนะคะใช้จังหวะเดิม
ถูกต้องครับ เท่ากันเลย
ค่ะเท่ากันนะคะแล้วก็สองนิ้วเหมือนกันความลึกนะคะ
ไอ้ความลึกนี่สองนิ้ว
อ๋อความลึกของเด็กทารกจะแค่
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า ไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะถึงสองนิ้วนะคะ
สำหรับการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานของทารกนะคะ จะใช้ สอง นิ้วอย่างที่อาจารย์ชัชชาติกำลังสาธิตให้ดูนะคะ
อ๋อเด็กชีพจรเร็วกว่า
โดยกดที่ความลึก
ผู้ใหญ่ฉะนั้นเราก็จะกดชีพจรให้เร็วขึ้นนะคะ
หนึ่งจุดห้า นิ้วฟุตค่ะ ซึ่งในแต่ละช่วงวัยก็จะมีการแตกต่างในเรื่องของอัตราความลึก
เห็นหน้าเหมือนกัน
ที่จะใช้กดลงไปนะคะ
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอาจารย์ชัชชาติค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะเอาละค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขออนุญาตนะคะ
เอาละครับคุณผู้ชมและนี่คือการฝึกซ้อมซี
ขออนุญาตนะคะ
พี อาร์ เบื้องต้นก็ซึ่งจะได้ข้อมูลความรู้
Good job, Dad.
กราบขอบพระคุณท่าน
Good job Dad.
นะคะ
Good job.
You you can do this.
โอกาสนี้ท่านผู้ว่านะคะ
Oh, no, you gonna do?
Okay, I I will.
ก็อาจจะมีพูดคุยนะคะ
I'm very bad at C P R.
<laughs>
กับอาจารย์ประสานหรือว่าอาจารย์สุรินทร์เพิ่มเติมนะคะหรือว่าจะทักทายนะคะผู้เข้าอบรมนะคะเพิ่มเติมก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลยนะคะวันนี้ต้องบอกว่าโครงการดีๆแบบนี้ไม่ได้จัดแค่ช่วงเช้า
ครับ ครับ ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าในส่วนกิจกรรมของเรานะฮะและโครงการแบบนี้ของเราก็ยังมีช่วงบ่ายด้วยครับ
ใช่แล้วนะคะถือว่าเป็นปีที่ดีค่ะปีที่ สี่สิบ ของการก่อตั้งมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยนะคะภายใต้แนวความคิด สี่สิบ ปีมูลนิธิหัวใจ
เรียกได้ว่า ซี พีอาร์
ไปด้วยใจไปด้วยกันนั่นเอง
เสร็จแล้วหุ่นขาดครึ่งเลยทีเดียวเชียว
ถูกต้องแล้วนะครับถือว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปี
นะคะ
ไม่ใช่ฮะหุ่นมีครึ่งเดียวอยู่แล้วครับคุณผู้ชมฮะ
นะฮะที่จัดอย่างยิ่งใหญ่นะ ด้วยความที่ด้วยความที่ครบสี่สิบ
แซวซะขนลุกเลยทีเดียวเชียว
ปีด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็จัดอยู่ใน สี่ จังหวัดนะคะจริงๆแล้วต้องพูดแบบนี้ว่าเป็นเหมือนสี่ภูมิภาคเหมือนกันนะ
ครับ ถูกต้องแล้วครับ
ที่เหนือก็จะเป็นที่เชียงใหม่
อ่าถูกต้อง
ที่ใต้ก็จะเป็นที่ภูเก็ตนะคะฝั่งของตะวันออกเฉียงเหนือ
ภูเก็ต ครับ
ก็จะเป็นที่นครราชสีมา
ใช่แล้วครับ
นะคะแล้วภาคกลางก็รวมอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ
กรุงเทพ
แล้วก็นะคะช่วงบ่ายนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีการอบรมเหมือนเดิมนะคะหรือว่าจะมีเลยนี้เลย
หากผ่านการอบรมก็จะ
นะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะจัดอุปกรณ์ได้เข้าที่เหมือนเดิมเลย
ได้รับใบประกาศนียบัตรด้วยนะคะ ว่าผ่านการอบรมการ
นะคะตอนนี้
ผ่านในวันนี้ค่ะ
ผู้ว่าของเรานะคะผู้อยากจะไปถ่ายรูปกับท่านเหมือนกันเนี่ย
เสร็จแล้ว
นะคะ
พิธีกรยัง
อ่า
ยังอยู่
ไม่มีใครจัด
ขอบคุณนะจ๊ะทุกคน
ค่ะ
เรียบร้อยครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับขอบคุณนะครับ
ครับอะไรนะครับ
โอเค
อ๋อได้ต้องรอข้างนอกแหละ
อ๋อ
ข้างนอกก่อน เป็นจองที่แล้วนะ
ที่ไหนกันเนี่ยพวกเรา
โอเคงั้นขออนุญาตแบบนี้นะคะ
ขอบคุณนะครับไปไปเดี๋ยวเขาจะสอนต่อแล้ว
อ๋ออ๋ออย่างนี้ดีกว่าค่ะ
จะไปแก้ว เดี๋ยวจะกระทบ
อ๋องั้นเรียนเชิญวิทยากรด้านหน้าเวทีนะคะทุกท่านนะคะ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะถ่ายรูปกับท่านวิทยากรอีก หนึ่งรูป
ตอนนี้ต้องบอกว่าท่านผู้ว่าก็กำลังเดิน
วันนี้พี่แมว
เยี่ยมชมแล้วก็พูดคุยกับผู้เข้าอบรมอยู่นะครับ
ไม่เขาเล่นวิดีโออยู่ เดี๋ยวถ่ายรูปกรรมการก่อนตรงไหน
เอาละครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะ เดินออกไปแล้วรอดูนะว่าช่วงบ่ายของเราจะมีอะไร
ไปไปที่ปทุมวันนะครับ
ท่านท่านท่านผู้ว่าคะ ขออนุญาตนะคะที่จะเรียนเชิญท่าน
โอเคคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเราช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวเราจะมีลงพื้นที่ดูน้ำในคลอง you do you want do you want one to practice?
นี่ค่ะขวัญใจมหาชนจริงๆนะคะทุก คนก็วิ่งเข้ามานะคะ
Only one. Come on.
ระวังด้วยนะครับบางคนบอกว่าวิ่ง
Let you you
ใจเย็นๆ นะคะใจเย็นๆนะคะตอน
you need to try
นี้ต้องบอกว่า
you need to try brother.
ดังกว่าณเดชน์ช่วงนี้ก็ท่านผู้ว่าเลยค่ะ
อ่ะ สอนหน่อยได้ไหมทำยังไง วางตรงไหนเอ่ย อันนี้เรามีวิทยากรเป็นน้องนะเพิ่งเรียนมาตอนเช้าใช่ไหมเอามาสอนเราหน่อย
ได้ค่ะ เอาล่ะค่ะตอนนี้ตอนนี้วิทยากรนะคะขออนุญาตนะคะ
เชิญบริเวณด้านนอกหน้าห้องประชุมนะครับ
บริเวณด้านหน้าห้องบริเวณด้านหน้าห้องนะคะเดี๋ยวท่านผู้ว่าของเราเดินไปจะได้ถ่ายรูปนะคะกับทุกท่านวิทยากรนะคะวิทยากรไปรวมกันอยู่หน้าห้องเลยค่ะเชิญเลยค่ะเร็วเลยค่ะด่วนเลยค่ะ
นี่นะ ถูกไหม ถูกไหมฮะ ทำไงต่อ เนี่ยเหรอ
วิทยากรรอด้านหน้าห้องเลยนะครับ
สับเท้าเดินไปเลยนะคะสับเท้าเดินไปเลยนะคะขออนุญาตนะคะ
พอใจไหม Are you okay Sandy? That's all water. <laughs> โอเคคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ฮะเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมีลงพื้นที่การสนุกสนานกัน
สำหรับท่านใดที่จะมาถ่ายรูปกับท่านผู้ว่านะครับให้ที่ห้องน้ำที่
ในริมคลองฮะและเดี๋ยว time to say goodbye. No, it's
เข้ามา
time to say goodbye is uh
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
time to say goodbye.
สวัสดีครับทุกคน
See you again uh in
อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืม
afternoon.
โอเค
ของผู้ว่านะคะ
Bye bye.
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
เอ๊ะมาโอเคลาดพร้าวเสียงดังขึ้นมาเลย